กลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำการเรียนการสอนสร้างความรู้ด้วยตัวเองครับมาบรรจุอยู่ในหลักสูตรพัฒนาเรื่องของการศึกษาของคณะสงฆ์ก็ถือเป็นการพัฒนารูปแบบการเรียนครั้งแรกในรอบเกือบ 50 ปี พระครูสุวรรณสรานุกิจประธานกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษากลุ่มที่ 10และประธานกลุ่มอื่นๆได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการสนับสนุนส่งเสริมบุคลากรทางการศึกษาและพัฒนากระบวนการเรียนการสอนแบบผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตัวเอง กลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือและสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ โดยมีนายตวงอันทชัยประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาและกีฬา วุฒิสภาร่วมเป็นพยานในการนำหลักสูตรมาพัฒนาการศึกษาของคณะสงฆ์เป็นครั้งแรกในรอบ 49 ปี
เป็นโรงเรียนที่อยู่ส่วนมากจะอยู่ตามชนบทนะอยู่ตามวัดต่างๆนะโอกาสที่จะได้มา รับทราบถึง นวัตกรรมใหม่ๆนะที่มันเกิดขึ้นที่ทางสถาบันเรามีอยู่นี่นะก็มีน้อยนะถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะก็จะทำให้การศึกษานั้นนะ ดีขึ้นคิดว่าอย่างนั้นนะอันนี้ทำตั้งใจตั้งความหวังไว้อย่างนั้นนะ
อันที่สองการจัดการเรียนการสอนของพระต่อไปนี้จะมีเรียกว่าเงินอุดหนุนเป็นค่ารายหัว ที่พระจะต้องให้เหมือนนักเรียนทั่วไป อันที่สามก็คือ การจัดการเรียนการสอนจะต้องได้มาตรฐานได้คุณภาพ เทียบเคียงประสบการณ์ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้ได้อย่างนั้นเนี่ยจำเป็นอยู่ดีที่จะต้องหา มืออาชีพมาช่วยพัฒนาครูบุคลากร
อันนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่นะของ โรงเรียนปริยัติธรรมนะที่ต้องไปสร้างความเข้าใจ และอีกอย่างใน Active Learning มันก็สอดคล้องกับ หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาค่อนข้างเยอะ นะแต่ว่าการแปลไปสู่การปฏิบัติไปสู่การเรียนรู้เนี่ยในเชิงของวิชาการเนี่ยตรงนี้ทำให้ เกิดประโยชน์กับพระเณรมากขึ้นทีเดียวครับ
ที่ผ่านมาการศึกษาของคณะสงฆ์ภายใต้พระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรมผ่านมากว่า 49 ปีได้มีการยกร่างแก้ไขฉบับใหม่เมื่อปี 2562 ดังนั้นการนำเสนอหลักสูตร Active Learning มาใช้จึงถือว่าวันนี้เป็นมิติใหม่ของโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่จะต้องลงไปสร้างความเข้าใจกับการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งตรงกับหลักอริยสัจ 4 ในพระพุทธศาสนา